เออรู้แล้วว่าซ่อนกล้วยอยู่ตรงไหน
มูลงดีๆมูลงดีๆเออเออเออ
อยากกินก็ต้องนอนนานๆเจ้า
ไป
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพลายทองคำนะคะ ดาวเรือง เวลาให้กินแล้วไม่ยอมกินดูสิ
เดี๋ยวมา มามา มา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  เอ๊ะมา
จะไปขโมยกินอะไรอีกเนี่ย ย่าให้กินเป็นมัดมัดไม่ยอมกิน ไอ้ลังเอาดาวเรืองมาผูกไว้ตรงนี้ไปแล้วนะ
แม่ ถอยถอย เอ๊ะ
หนูขอแวะกินก่อนพ่อ
เดี๋ยวอาบน้ำ เอามาอาบน้ำแล้ว
น้ำไม่ไหล
ปั๊มเสียอีกแล้วเสีย ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำตัวนี้เสียอีกแล้ว
ปั๊มน้ำเสียค่ะปั๊มน้ำเสียดาวเรืองเลยไม่ได้อาบน้ำไปโรงเรียนวันนี้ สวยๆก็เลยมอมแมมไปโรงเรียนอีกวันละ
เอ๊ะ เอ๊ะ ออกอะไรไหม เอ๊ะ เวลาให้กินเราตัวกินเนี่ยฮะฮะ เอ๊ะ เนี่ยสนุกที่ทำไมฮะ
นั่นนั่นน่ะ ลาเขาให้กินแล้วไม่ยอมกิน อย่างนี้ละหิว
อืม โอ้จะมีใครไปโรงเรียนอีกไหมเนี่ยดาวเรืองไปคนเดียวอีกแล้ว
ทำไม แม่แอนนาล่ะ ดูดูเดิน เดินรอหน่อยวะ รีบเดินแถะละเรือง เดินก็รีบ เดินเต็มทางเลยดาวเรือง ไม่รอกันเลย <laughs> เดินไม่ทันดาวเรืองแล้วแม่แม่ สงสัยวันนี้ดาวเรืองรีบไปโรงเรียน คิดถึงเจ้าเจ้าว่าดาวเรือง
มาทำไมเนี่ย
<laughs> ดาวเรืองอยากชิม อ๋อยังยังจะอยากแวะไปหาพี่ฟ้าอีก <laughs> เดินเตลิดแล้วยังจะเลี้ยวหันกลับมาอีกนะดาวเรือง หาดาวเรือง ร้องธรรมจ้าอย่าร้องสิ
มุดไปทั่วที่ทั่วแดนเลย
<laughs> หางชี้แล้วหางชี้แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไปไหน มึงจะไปใส่ไหน
ดูหางดูหาง ฮะ เออ ดูดูดาวเรือง
ไป เย็น
ไปไหนนั่นนะ อยากไปหาน้องดาวอีก เดินเร็วๆมาหาน้องดาว หาเจ้านี่
ตามลมรู้
เจ้ายืนกินนมแม่ เจ้านะดาวเรืองมาหา
เอ๊ะเดี๋ยวจะหันมาชนเสาเขาทำไม
หรือ <laughs> อะไรหรอกอันนี้ดาวเรืองเป็นอะไรฮะ
เจ้าเจ้าโอ้เจ้าไม่สนใจกินนมก่อน
เจ้ากินนมอยู่ครับ
เจ้ากินนมก่อน เจ้าบอกไม่ใช่พ่อกินนมก่อน เจ้า
เจ้าว่ากินนมอยู่
เฮ้ย เป็นไงล่ะไม่อายบ่ กินนมโชว์เขาเนี่ยฮะ
อายหรอกนะเจ้าเนาะ
เจ้าฮะ
เอาไปผูกเลย
ไม่อายบ่ ฮะ
เอาไปผูกไม่ได้เล่นหรอกหลานกินนมอยู่ ไม่สนใจหรอกวันนี้
โอ้ย
ดูดู ดาวเรืองก็เป็นอะไรก็ไม่รู้หรอกหางชี้อยู่นั่นแหละ ไปแล้วดาวเรือง จำที่
เป็นบ่เก็บมา
เก็บเพิ่มให้ปู่บ่ไงไว้
เก็บ เก็บมา เก็บมาพี่เก็บมาพี่
<laughs>
เก็บมา โอ
ว่าไม่แนว
้
เจ้าบอกรองเท้าอะไรก็ไม่รู้เจ้าไม่เก็บหรอก
กินก่อนนะว่าไม่แนว
โอ้ยโอ้ยยังไงโคตร จะอยากสักหน่อยเถอะ
เจ้าบอกว่าว่าไม่แนวกินเก็บเบิ้ง
เจ้าเก็บไหม
เก็บก่อนเก็บก่อน
เก็บเกลือไปปูเบิ้งไงไว้
จาก่อนจาก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวเสียงดีๆ
เสียงดังๆว่ะ
เออ เออ ก็อิ่มแล้วอ่ะ เป็นเจ้าแม่นบ่ อิ่มแล้วแม่นบ่
อิ่มอะไรดูมือสิน่ะ
อิ่มแล้วแม่นบ่
เจ้าบอกว่าลีลาอยู่หันละ
เอือทั้งทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้
โอ้ ไม่ใช้แทนเขาเว้ย อ่ะ นอนลงก่อนนอนลงนอนลง นอนลงเจ้านอนลง
เอ้ยเอ้ยบอยนอน <laughs> สั่งก๋วยเตี๋ยวได้มามาจากบ่
แอบลง แอบลงแอบลงมูลง มู มูลงมูลงมูลงดีๆมูลงดีๆมูลงแจ็บ
เอ้ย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 
แจ็บ แจ็บ แจ็บเออแจ็บลงดีเออเออเออแจ็บลงเออแจ็บ แจ็บลงแจ็บลง แจ็บลงดีๆ
เอ้ยเอ้
เอ้
ยวันนี้ปูมันสั่งได้เบ้ย
ย
ยอดมากเลยน่ารักมากเลย
เอ้ยเบิ่งปากอ่าว เออแขวเกลือนี่เถอะว่า
เอาลุก
เอาลูกขึ้นมายังไหวเถอะ
โอ้ยแม่กันยากพ่อแม่เหรอเจ้าเอ้ยแม่แป้งเอาไปกินเบิดแล้ว แป้งไปกินเบิดแล้ว
จ่าบัวพ่อน่ะอิ่มจ้อย
มาทางนี้มาทางนี้แม่แป้งยากมาพี่ พี่มาพี่
พ่อน่ะอิ่มจ้อย
มูลงมามูลงมา มูลงมามูลงมา
แต่ว่าประยุทธ์เกี่ยวไปคนคนก็ผู้ว่าใจเจ็บยังแล้วเนาะ
เอามูลงมามูลงมามูลงดีๆ
เก็บแล้วแต่ว่าบางแนวกินโยนกินคือ
มูลงดีๆมูลงมูลง
ใครให้นอนนะเจ้าไม่ได้ให้หมุน
มูลงมูลงเจ็บลงมูลงดีๆแน่เจ็บลงเจ็บลงมูลงเออเออเออ
เจ้า เออเบยคือเปล่านอนไว้แต่ว่าบานเนี่ย
เอ อเก่ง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 
ฮะ คือเปล่านอนไว้แท้
เก่งเก่งเก่ง
ก็
อารมณ์โตลงนี่ล่ะ
เอา เรียนในพ่อเลยเออเดี๋ยวขายทิ้ง
เอา เอาเนื้อไปกินแล้วคายเปลือกทิ้งเลย
คือพอลมโตลงนอน โอ้ยเฮีย
โอ้
โอ้ยคือมาซื้อมาเพื่อเนี่ยท่องชาติไทยนั่น ฮะ
มูลงไหมมูลงไหมมูลงไหมมูลง
ไปซื้อ
มูลง มูลงดีๆมูลงดีๆมูลงดีๆเออเออเ
เออรู้แล้วว่าซ่อนกล้วยอยู่ตรงไหน อยากกินก็ต้องนอนนานๆ
เอา
ออ
เจ้า
นอนต่ำลงนอนต่ำลง
มูลงเออเออเออมูลงเออโอ้น่ารักมากเลย
นอนต่ำลงนอนต่ำลง
ภาพนี้ถ่ายตรงๆทางนี้ดิ ทางนี้น่ารักมากเลย สวยมากเลยเก่งมากเลยเจ้าเก่งมากเลย มากเลยครับ
ไหนกอดปู่เป็นไหม
โอ้ โอ้กินมือเลย
เออดูดู <laughs> ปู่ยังแกะไม่เสร็จเลย
โอ้ โอ้เจ้าเอ้ยโอ้ เอาหมดแล้ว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  หมดแล้วหมดแล้วครับ เก่งมากเลยครับเจ้าเก่งครับ
วันนี้ปู่สั่งนอนได้หลายรอบเลย เดี๋ยวยังไงเราขอฝากคลิปไว้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะคะ
สวัสดีจ้าก่อนจ้าก่อนสวยๆดีจ้าก่อนสวยๆจ้าก่อนสวยๆ
สั่งแม่ได้ โอ้ สั่งลูกได้แม่
กินหมดแล้วไม่สนใจเลย